ชาวเน็ตขี้สงสัย เอ๊ะ กล่องสีฟ้าคืออะไร งานนี้นะคะ ทั้งสายขุดสายเผือกสายโคนันมากันครบเลยค่ะ ก็อยู่ๆนะคะ ในเพจดังค่ะ ก็มีคนเกิดสงสัยขึ้นมาค่ะ หยุดเผือกไม่ได้กล่องอะไรสีฟ้าน่ะ อย่าบอกนะ จุดๆๆในเต็นท์ อืม แล้วก็แฮชแท็กค่ะ ทุกที่เลย งานนี้นะคะ แอดก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ก็เลยไปนั่งมองดูว่ามันคืออะไร เอารูปมาให้ดูแล้วกันค่ะ เขาเผือกกันเราก็เผือกตามไปนะ ส่วนใครที่ไม่ได้อยากเผือกก็ไม่ต้องดูแล้วกันค่ะ จะได้ไม่ต้องโวยวายนะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูค่ะ สำหรับรูปที่กำลังตามหากันนะคะ ว่าเขาสงสัยอะไรกับกล่องสีฟ้านะ ก็เป็นว่าคู่นี้ก็ยังอีกยาวค่ะ ดูท่าทางแล้วไม่ว่าทำอะไรนะคะ ก็เป็นกระแสไปซะหมดนะคะ เราก็เอาคอมเมนต์นะคะต่างๆมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะสงสัยว่าเขาถามถึงกล่องสีฟ้าคืออะไรนะ เหมือนรายนี้เขาถามว่าในกล่องสีฟ้าคืออะไรอะ ตามไม่ทันใครรู้อธิบายทีอยากเผือกแต่งง อืม แม่บอกว่ากลับบ้านบ้างเถอะลูก ทำงานทำการบ้างยัง ค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ คอมเมนต์เยอะแยะค่ะ เกิดขึ้นค่ะ บางคนก็บอกว่าหยุดเผือกไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะมีประเด็นอยู่ทุกวันค่ะ และนี่คือภาพล่าสุดนะคะ ที่เพจดังเอามาเผยค่ะ ก็มีคนสงสัยนะว่าสรุปนี่ถูกแอบถ่ายหรือว่าตั้งใจถ่ายแล้วก็ปล่อยออกมาคะ ก็เพราะว่ามันไกลขนาดนั้นก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแถวๆนั้นนะคะ เป็นคนส่งกลับมานะ ก็ภาพก็ตามที่เห็นเลยค่ะ เอาเป็นว่า ก็เอามานำเสนอให้นะคะ เพราะว่าบางคนก็อยากรู้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า